ใช้เวลาพอเราคุยกันนะผมใช้เวลาคิดก่อนนะคือตึ๊บตึ๊บรอไว้ก่อนนะ เราออกมาแต่ละคำนี่ยิงออกมาแต่ละคำนี่โดดๆกันเลย
พี่หมายเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
อยู่แล้วเนี่ยไม่ได้ไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาเรื่องน้ำดื่มนะฮะอยู่ด้านโน้นนะครับ อยู่รังใหญ่ที่
แล้วบอล
เป็นบันได พี่ผมหาไม่เจอเมื่อกี้ และอันนี้น้ำสมุนไพรที่คุณแม่บ้านผลิตเองนะครับ
โบรอนคือน้ำดื่ม
นะครับ คือ
อะไรไพ่อะไรล่ะ
ได้เลยเยอะเลยพี่ตรงนี้นะ
น้ำอะไรน้ำอะไร
เป็นน้ำอันนี้น้ำกระเจี๊ยบเนาะ
เอาอาจารย์ดิลาเอาพูดถึงบอลแรกบอลรถกับบอลแรกเองเอามาไปแล้วโอเค
ผมอุตส่าห์พูดมาดีแล้วพี่หมามาปิดงานจบเลย
ผมได้งงกว่าเดิมนะ
คือโบรอนเนี่ยครับมันเป็นอาหารพืชเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมไอ้เรื่องมอดคือแป้งที่จะเด่นบอกใช่ไหม แป้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บอริกบอเรกหรือโบรอนอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในเนื้อไม้เพื่อไม่ให้เมตาบอลิซึมของมอดอ่ะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะมันมีการเจริญเติบโต ก็แต่มันเป็นไข่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือจะเป็นตัวเนี่ยพอมันหากินแป้งไม่ได้ นะครับมันก็เลย
มันไม่มีตัวกินแป้ง
ครับ
ใช่ไหม
คือมันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
สมมติมันเข้าไปอยู่แล้วเนาะ หรือมันยังไม่เข้าไปอยู่หรือมันพยายามจะเข้าไปอยู่ ก็แล้วแต่ถ้ามันมีโบรอนอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในสภาวะที่ เขาเรียกว่า เผา เขาเรียกเมตาบอลิซึมอ่ะพี่กระบวนการสร้างอาหารอ่ะ ไม่เกิดคือมันเป็น
มันไปย่อยไม่ได้ใช่ไหมกินเข้าไปแล้วก็ย่อยไม่ได้
ตรงนั้น มันไม่ได้ไปทำลายไข่มอดนะ
อ๋อ
มันไม่ได้ไปฆ่ามอด
อ๋อ
มันไม่ได้เป็นพิษต่อมอดแต่มันไปทำลายไม่ให้มอด เติบโต เกิดเป็นอาหารแล้วเติบโตออกใหม่นั่นเองนะ ทีนี้แป้งเนี่ยกับโบรอนเนี่ย เข้าใจว่ามันยังอยู่ในนี้แหละใช่ไหมอาจารย์เดช
ยังอยู่
นะครับแต่ที่ผมเจอจากประสบการณ์นะครับเวลาที่เราทรีทเมนต์ไม้ด้วย ทูมบอลโบรอนเนี่ย มันไล่แป้งออกมาครับ เราจะเห็นว่ามีแป้งเนี่ย ลอยอยู่ผิวหน้าของน้ำยาของเรา นะครับออกมาแล้วเราต้องคอยตัดออก
อืม
เช่นนั้นนะครับ
มันเข้าไปแทนแป้งแทนที่แป้งนะ
ครับ
น่าจะเข้าไปแทนที่
ในเรื่องยาที่ใช้นี่คือเป็นบอแรก
ครับคือบอริกบอแรกนะฮะเป็นน้ำยาตระกูลเดียวที่ทำให้เกิดโบรอนทั้งหมดเลยมันเป็นมีโบรอนอยู่ในนั้นนะครับส่วนผสมจะเป็นยังไงก็แล้วแต่พี่ ผลลัพธ์คือเท่ากัน เป็นโบรอนอยู่ในนี้ไหมไม่ว่าถ้างั้นพี่เอาบอริกบอแรกไปผสมแล้วก็แช่บ่อใช่ไหมครับเวลามา test ด้วยน้ำยาตัวนี้นะฮะซึ่งเป็นน้ำยา test โบรอนนั้นเนี่ยนะครับโบรอน test นะฮะมันก็จะให้ผลลัพธ์เท่ากันครับ เป็นตระกูลเดียวกันทั้งหมด
ระหว่างบอลกับบอแรกนี่อันไหนถูกกว่า ราคาต่าง
บอริกบอแรกเวลาผสมมันจะถูกกว่าเยอะผมจำทราบไม่ทราบราคาอาจารย์เด็ดทราบไหมครับ ทราบเนาะ อาจารย์เด็ดนิดหนึ่งนะ